สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สักลายมือกับน้องปาไปแล้วกี่ครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สอง ค่ะ
ปังแค่ไหนคะ
เอ่อ ปังค่ะ ได้ในสิ่งที่หวัง สิ่งที่ขอ มีโชค มีลาภ ถูกหวย แต่ถูกไม่ค่อยเยอะเท่าไร
แต่ก็ถูก
ถูกค่ะ
สิ่งที่มีความสุขที่สุด
คือมีลูกค่ะ
พี่ก็เล่าให้ฟังเมื่อกี้บอกว่าอยากได้ในสิ่งที่ปรารถนา เนี่ยคุยน้ำตาจะไหลเลย
<chuckles> ดีใจจริง ๆ อะ แบบเราปล่อยมานานมากอะ แล้วไม่คิดว่าแบบจะมี คือแบบ
นี่คือพี่ปล่อยมาตลอด
ปล่อยมาตลอดค่ะ ปล่อยมา ยี่สิบ ปี ตั้งแต่อยู่กับแฟนมา
อือฮึ
ค่ะ
ยี่สิบปีไม่มีลูกเลย
มีคนหนึ่งก่อนหน้านี้แล้ว
หะแล้วก็ทิ้งไปเลย ทิ้งช่วงไปเลย
ก็คือทิ้งไปเลย ไม่ ไม่มีอีกเลยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้น้องคลอดแล้วนะคะ ห้าเดือนแล้ว
คลอดแล้วค่ะ ห้า เดือนแล้วค่ะ
นี่คุณแม่นั่งรถเมล์มานะคะ วันนี้
<chuckles> ดีใจเลยนะคะ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
นะ ดีใจ เอาเห็นน้ำตานะ
<chuckles>
ถามก็ดีใจ คือคนเราบางที มัน มันอยากได้ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อย่า
เนี่ย
คือถามว่าเราก็ไม่ได้มีเยอะอะไร แต่ว่า
เราอยากมี
มันเป็นความสุขที่เรามี มีลูก อย่างเงี้ย ลูกมาเติมเต็มในสิ่งที่
นะ
เราขาดหายไป เงี้ย
ได้ลูกสาวด้วย
นะคะ
ให้เก่งเหมือนมิ้งนะ ให้สวยเหมือนคนสัก
เฮ้ย
ให้เก่งเหมือนคนสักให้เข้มแข็งเหมือนคนสักนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจนะ เรื่องอื่นนี่แบบเล็กน้อยไปเลย เรื่องความสมบูรณ์ของครอบครัว อันนี้เขาเรียกว่าความเติมเต็มครอบครัว
ค่ะ
หลายคนปรารถนา เป็นช่วงหนูคิดว่าพี่สักลายมือไปแล้วพี่มีความสุข พอเรามีความสุขในสิ่งที่รอบข้างอ่ะ
ใช่
การเงินดีขึ้นอะไรดีขึ้น ก็อาจจะทำให้เราแบบฮอร์โมนทุกอย่างสมบูรณ์ขึ้น มันก็เลยมีลูกได้
ค่ะ
นานไหมคะกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอื่นๆ
อืม หนูก็ดีขึ้นมาเรื่อย ๆ จากที่ ถามว่ามี มันมีเปลี่ยนแปลง คือ เอ่อ หวย ถูกลอตเตอรี่ อย่างเงี้ย ก็คือจากที่ไม่
ไม่เคยเลย น้อยมาก
มีค่ะ มีถูก แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ไอ้นี่เท่าไรอะค่ะ แต่ทีนี้มาตั้งแต่เริ่มมาสัก ก็คือมีเงินไม่ขาดมือ อย่างเงี้ยค่ะ มีมาให้ใช้เรื่อย ๆ มีได้พอช่วยพี่น้อง อย่างเงี้ยค่ะ เวลาพี่น้องเดือดร้อน อย่างเงี้ย
แต่อันลูกนี่มีความสุขมาก
<chuckles> ลูกนี่มีความสุขมากเลยค่ะ
นะ ถึงเราจะเหนื่อยแต่เราก็อยากมีเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
นะ ดีใจด้วย ดีใจจริงๆ ปาก็อยากให้ทุกคนที่คาดหวังในสิ่งตรงเนี้ยให้สมบูรณ์แบบ เขาเรียกว่าความสมบูรณ์แบบของชีวิต เมื่อคืนพูดคุยกับลูกค้า ลูกค้าบอกคุณปา พี่สักไปครั้งที่แล้วที่อายุพี่ท้องแล้วนะ พี่ดีใจมาก อ้าว วันนี้เจออีกแล้วค่ะ น้องปาก็บอกว่า มัน มันเหมือนกลยุทธ์ของชีวิตอะ เราพอเรามีความสุข เราพร้อม หนูใช้คำว่าพี่พร้อมมากขึ้น เขาก็มานะ
ค่ะ
นี่แหละเขาถึงบอกว่ามีลูกเมื่อพร้อม เขาก็มาตอนที่พร้อม ขอให้เด็กคนนี้เป็นเด็กดีนะคะ นำพาความเจริญรุ่งเรืองให้คุณแม่ ความร่ำรวย ขอให้แม่มีกินมีใช้นะ แม่มีความสุขแล้ว มีลูกก็รวยๆนะแม่นะ โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี